ตอนนี้เราก็มาถึง Airstream Campsite ปราณบุรีกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าเลยแล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่คาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เราเช็คอินกันค่ะ
จริงๆต้องใส่ แมสเดี๋ยวลืมไว้ในรถนะคะ เดี๋ยวจะไปเอามานะคะ เพราะเราอยู่ในที่สาธารณะเราควรที่จะใส่เสมอนะคะ วันนี้เราก็เอาแมสของ Mountain Hippo มา
ตอนนี้เช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแยมจะพาเดินดูรอบๆโรงแรมกันก่อนที่จะเข้าห้องพักค่ะ ทางด้านขวามือนะคะจะเห็นว่ามีเป็นป้ายบอกทางเอาไว้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวหลงทางเลยค่ะว่าเราพักที่โคโลราโดไปทางนี้นะคะไวโอมิงจริงๆแล้วทุกอย่างไปทางเดียวกันหมดเลยค่ะ swimming pool นะคะ แล้วก็รวมถึงห้องน้ำส่วนกลางด้วยค่ะ ทางเดินนะคะสวยงามมากๆเลย เป็นหินกรวดนะคะ เม็ดเล็กแล้วก็สลับกับหินทางเดินนะคะทำเอาไว้แบบ art art นะ ทางด้านหน้าถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณส่วนกลางค่ะ ส่วนกลางเนี่ยเขาเรียกว่าอาคารกลาง ซึ่งเป็นอาคารที่เพื่อนๆสามารถมาทานอาหารเช้ากลางวันแล้วก็เย็นได้ด้วยนะคะ ที่บริเวณอาคารกลางนะคะ นอกจากจะมีส่วนให้นั่งเล่นชิลๆแล้วนะคะ ยังมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่พิเศษก็คือว่าเป็นสระน้ำเกลือค่ะว่ายแล้วผิวไม่เสียนะคะ ทางด้านซ้ายของสระเป็นโซนสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ มีความลึก1.20 เมตรแต่ถ้าเกิดว่ายๆไปปุ๊บทางขวามือสุดนะคะ จะเป็นโซนของเด็กค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณน้ำตื้นและยังมีจากุซซี่ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านหลังของบริเวณอาคารกลางเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวล็อกเกอร์ค่ะ ห้องล็อกเกอร์ของเขาจะแยกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เดี๋ยวแยมพาไปดูห้องของผู้หญิงกันนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นโต๊ะเก้าอี้ตรงนี้วางไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเพราะว่าบริเวณอาคารกลางเนี่ยใช้สำหรับรับประทานอาหารเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยนะคะ ก็คือสามารถมารับประทานที่นี่ได้ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นช่วงโควิด -19 นะคะ ทางที่ campsite เนี่ยเขาก็มีบริการพิเศษค่ะ คือเราสามารถที่จะสั่งอาหารนะคะ ไปทานที่ห้องได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะนี่คือบริเวณล็อกเกอร์ค่ะ ล็อกเกอร์เนี่ยก็คือเป็นห้องอาบน้ำด้วยนะ เข้ามาจะเป็นโซนที่ล้างมือนะคะแล้วก็ติดแอร์ค่ะเขามีป้ายติดไว้เลยว่าเปิดแอร์นะคะ รอบเช้า 8 โมงถึง 11 โมงเช้านะคะ แล้วรอบบ่ายตั้งแต่บ่าย 2 ถึงตอน 2 ทุ่มนะคะ เข้ามาด้านในจะมีห้องสุขานะคะ ทั้งหมด 3 ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำเป็น shower นะคะ อีก 2 ห้องค่ะ ซึ่ง shower room ที่นี่เนี่ยจะมีบริการเป็นน้ำร้อนให้นะคะ เพราะว่าในรถบ้านนะคะ จะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนติดการอาบน้ำร้อนนะคะ ก็สามารถมาอาบน้ำที่นี่ได้ค่ะ นี่คือล็อกเกอร์นะคะ มีให้ทั้งหมด 12 ล็อกเกอร์นะคะ พร้อมกับกุญแจเลย แล้วก็ยังมีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเสริมสวยให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวปิดประตูให้เขาก่อน เพราะว่าเป็นห้องแอร์เนอะ จะได้ไม่เปลืองแอร์เดินต่อกันไปนะคะ ฝั่งนี้ ก็จะเข้าสู่โซนห้องพักแล้วค่ะ ที่เห็นรถอยู่ทางซ้ายมือตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นรถที่เรียกว่า Wyoming ค่ะ รถบ้านที่ Airstream Campsite ปราณบุรีนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ลักษณะค่ะ เป็น Wyoming ทั้งหมด 5 คัน แล้วก็เป็น Colorado 4 คันค่ะ Wyoming เนี่ยจะเป็นรถขนาดเล็กนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าคู่รักนะคะ มากัน 1-2 คน ส่วนตัว Colorado ค่ะ จะเหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ มากันได้ 3 ท่านนะคะ โซนโคโลราโดเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัว C ค่ะ ก็อย่างเช่น C01 C02 C03 C04 นะคะ ส่วน Wyoming ก็จะขึ้นต้นด้วยตัว W ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในห้องพักกันค่ะ